ครับผมชีวิตนักตกปลามื้อนี้นะครับ ลุกนึ่งข้าวแต่เช้านะครับ เรามี ภารกิจสิออกหมายนะครับมื้อนี้
แจ้งบ้านมานะครับ ถ้าบ่ได้ปลาบ่ได้จับแจ่ว
ครับฮอดหมายแล้วครับสิรินธรนะครับ มื้อนี้ก็อากาศนะครับหมอกยังมีอยู่นะครับ
ไม่ได้พี่ความผมหนักกินขั้นจะได้ซื้อ ขั้นน่ะบ่อยู่บ่ไหวจะได้ใส่ บักอัน
ครับก็ถึงเวลานะครับเรา ตกปลากันแล้วแล้วนะครับก็สิมาดังไฟนะครับเฮ็ดกับข้าวนะครับอ่า นี่ก็กำลังคั่วปลานะครับกับบรรยากาศข้างเขื่อนริมเขื่อนนะครับนะ กำลังฟักนะครับฟักปลาสิก้อยนะครับ เราก็ฟักมุ่นๆจนละเอียดพู้นล่ะครับแล้วก็สิมาคั้นก้อยนะครับ
บ่วงนี่
คนอีสานเราก็สิรู้ดีนะครับก้อยปลากระสูบนะครับ รสชาติมันสิแซ่บสินัวปานใดนะครับ
รักษาได้ทุกโรค
ส่วนซี่โครงมันนะครับเราก็สิเอาไปต้มนะครับ นี่ก็เป็นพนักงานแล่ซี่โครงนะครับ เราก็สิปาดเอาจนเบิดพู้นครับเหลือแต่ก้างนะครับต้มปลาบ่มีหยังนะครับ บรรยากาศก็ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันหาช่วยกัน
อิหยังบักนาวบ่ บ่ทันรู้เบิ่งเนื้อก้อยซะก่อน
คั่วนะครับ มันก็สิแล้วไวนะครับ ไปหลายคนนะครับ
ต้มปลา
นี่ก็สิเป็นต้มปลานะครับ
กระสูบ ต้มผักชีบ่
ต้มน้ำขาวขาวซดร้อนร้อนนะครับใส่ผักกะแยงเนาะ
เอาเลยจ้ะ ยกโลด
แล้วแล้วเราก็สิมาแต่งพาข้าวสู่กันกินนะครับ อ่าก็เป็นบรรยากาศเรียบง่ายครับเอา
มีครบนะครับ
ใบไม้ใบหยังมารองพาข้าวนะครับ
ต้มก้อย
อ่ากินกันมาเด้อครับพี่น้องครับ
ปลากล้วย
มากินข้าวนำกันครับ